สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ทางช่องพังน้องฝ้ายนะคะ แล้วก็ช่องควานต้นนะคะ ทุกๆท่านเลย ก็มาพบกันยามเย็นๆนะคะ วันนี้ยังไม่ได้มาเปิดไลฟ์นะคะ แต่มาทำคลิปให้คุณแม่ เอฟ ซี ได้ชมนะคะ พอดีว่าเมื่อกี้เราเพิ่งได้รับพัสดุนะคะ จาก เป็นพัสดุนะคะ จากสวนภูพานนะคะ สกลนครเนาะนะคะ ก็โดยคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ คือคุณแม่ใหม่นะคะ ท่าน สั่งนะคะ เยื่อต้นกล้วยนะคะ น้ำว้าภูพานนะคะ มาให้แม่ควานนะคะ ปลูกให้น้องๆช้างเป็น ต้นพันธุ์นะคะ ก็ พันธุ์นี้นะคะ อาจจะมีราคาสูงหน่อยเนาะ แล้วก็ต้องใช้การดูแลรักษาเป็นพิเศษ ก็เรามันมีอยู่ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ อันนี้ห้านะคะ แล้วก็ทางนี้ด้วยนะคะ มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีทั้งหมด สิบ ต้นนะคะ เป็นเนื้อเยื่อนะคะ เป็นต้นพิเศษเลย ซึ่งนะคะ ชุดก่อนเป็นกล้วยน้ำว้านะคะ มะลิอ่องกับ ปากช่อง ห้าศูนย์ นะคะ เราก็แบ่งปลูกหลายที่เลยนะคะ อยู่ที่แปลงนาด้วยนะคะ อันนี้เป็นของคุณยายปลูกนะคะ นะคะ ที่อยู่ข้างคอกวัวนะคะ หนึ่งต้น สองต้น สามต้นนะคะ ก็พอดีเขาตัดยอดมานะคะ พอดีเขาตัดยอดมานะคะ แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้ ต้นมันยังไม่ตายนะคะ แต่ว่ารากมันจะออกแล้วมันก็จะต้องแตกหน่อใหม่นะคะ ก็เป็นเหมือนกันทุกต้นเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นเหมือนกันทุกต้นนะคะ อันนี้กำลังแตกยอดออกนะคะ ก็คือยอดมันขึ้นนะคะ ยอด ยอด นี่นะคะ ยอดมันขึ้นแล้วนะคะ แต่อันที่โดนตัดมันก็จะ เน่าเนาะนะคะ ก็ เราก็ปลูกห่างพอสมควรนะคะ ก็ต้องรอเพราะว่า เขาตัดยอดนะคะ เขาตัด เขาตัดยอดออกนะคะ มันก็จะ อาจจะเน่าเป็นแบบเนี้ยเป็นธรรมดาก็เหมือนกับเราตัดต้นกล้วยนะคะ แล้วทีเนี้ยเขาก็จะแตกยอดออกที่รากใหม่นะคะ เขาจะไม่ แตกยอดออกที่ ที่ลำนะคะ ที่ลำกล้วยเหมือนเดิมเนาะ เพราะว่าต้นกล้วยนะคะ ก็พยายามปลูกไว้เยอะเลยนะคะ หลายมุมมากตั้งแต่นู่นนะคะ ต้นมะพร้าวต้นกล้วยนะคะนี่นะคะ ก็ปลูกไว้นะคะ ให้น้องๆช้างขยายออกไปเรื่อยๆ ทางนี้นะคะ ก็ อันนี้นะคะ หญ้าของเรากำลังขึ้นนะคะ อยู่ทางนู้นก็ต้นกล้วยเหมือนกันนะคะ ปลูกไว้ให้น้องๆช้าง อันนี้ก็กำลังขยายท่อนพันธุ์ หญ้าเนเปียท้ายเขื่อนนะคะ ออกเพิ่มเติมเนาะนะคะ ก็ปลูกให้เต็มสวนตอนนี้พื้นที่นะคะ เต็ม อันนี้นะคะ ครึ่งหนึ่งนี้นะคะ เราใส่ปุ๋ย แล้วก็กำลัง กำลังโตแล้วนะคะ กำลังจะโตนะคะ นี่นะคะกำลังจะขึ้นนะคะกำลังจะขึ้นเท่าบ่าแล้วนะคะ ก็ในระหว่างที่อีกเดือนสองเดือนนะคะ ก็คงจะได้ตัดให้น้องๆทานในระหว่างที่รอต้นหญ้าที่เราปลูกที่ สวนนะคะ ก็มาทำคลิปให้คุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมนะคะ ก็ เราจะแบ่งกันปลูกนะคะว่าใครนะคะจะปลูกได้ ลูกดกกว่ากันนะคะ ควานต้นนะคะพี่ชาย แม่ควานนะคะหรือคุณยายนะคะจะปลูกได้ดกกว่ากันแล้ว คุณแม่ เอฟ ซี แจ้งมาว่าหากเราสามารถขยายพันธุ์ได้แล้วสามารถแบ่งให้ชาวบ้านได้โดยห้ามจำหน่ายห้ามขายให้ชาวบ้านชาวบ้านคนไหนอยากได้สายพันธุ์ สายพันธุ์ภูพานนะคะ
เออ
ก็
เอออันนี้เด้เออไอ้ชอบจ้ะ
ให้มาขอไปปลูกได้ตอนนี้ให้ขยายได้ก่อนเพราะว่าแม้แต่คุณแม่ เอฟ ซี ยังสั่งไม่ได้นะคะแต่เขา ท่านสั่งให้เราปลูกให้ได้ก่อนนะคะท่านสั่งไม่ได้เพราะว่าพันธุ์มันมีราคาสูงนะคะต้นละหนึ่งร้อยคะแนนเลยนะคะก็ต้องยอมรับว่าต้องดูแลอย่างดีนะคะเรานำมาปลูก
ว่ารักปอนี่
ใกล้ๆ คอกวัวนะคะแล้วมันมีก๊อกน้ำเนาะ
นี่ไอ้รอกนี่
นี่นะคะเราต่อก๊อกน้ำมาเราก็จะปลูกไว้ตรงนี้นะคะ เราต่อก๊อกน้ำไว้ตรงนี้เพราะว่าถ้าฤดูแล้งยังไงเราก็มีน้ำลดนะคะจะได้
โอ้ยแต่ในจอนาก็นี่
จะได้ไม่ตายนะคะ
แต่โกกูเตียนึงจะไม่กล้ากลสำนักกล
ก็ ต้องดูแลให้มัน
อาเคลทำนา
ตาน
งอกงามนะคะแล้ว
หนักเธอ
กล
ก็
เตือนเออเมื่อกลจะไม่ดื้อ
ขยายพันธุ์ออกไปเรื่อยๆอย่างน้อยๆนะคะ
โอเคจุกเตะ เออไอ้พันตั้งมันลาที่จะเตะกว่า
ถ้าเกิดว่ามัน
จะนี่เจอ
แตก แตกออกเขาเรียกเป็นอะไรอ่ะเป็นเครือออกมานะคะช้างก็ได้ทานทั้งต้นได้ทานทั้งผลนะได้ทานทั้ง
มาช่างเอ๊ะเหรอไปเนาะเอ๊ะจอด
น้องซัง ซังจูตะสกลนคร เป็นกล้วยน้ำว้าภูพานนะคะ
มาจอกนี่อะไร
สายพันธุ์ภูพานสกลนคร
เดี๋ยวกลกิจจะแม่พุทธ
เครือจะใหญ่มากแล้วก็
กลกิจ
หวี ในหนึ่งเครือจะมีหวีเยอะ
โอ้ยมันได้เยอะๆก่อน
หลายหวีแล้วก็ใหญ่มากนะคะ
แม่
<laughs> เครือ
แม่เอฟซีเอ้ยเดี๋ยวจะมาขอมันไปปลูกเป็นนอเป็นเรื่อง
<laughs> คุณยายน้องใบบัวบอกว่าเดี๋ยวขอให้เราขยายพันธุ์ได้ก่อนถ้าเกิดมีหน่อแตกหน่อออกมาเดี๋ยวจะมาขอไปปลูกก็ยินดีนะคะยินดีแบ่งปันกันเนาะ
เออ
ถ้าเราทำขยายพันธุ์ออกเป็น ยี่สิบสามสิบ ต้นได้เนาะเราก็จะแบ่งให้ชาวบ้านจะได้มีพันธุ์สายพันธุ์นี้เยอะๆในหมู่บ้านของเรานะคะเพราะว่าบ้านเราไม่มีนะคะสายพันธุ์นี้ไม่มีใครมีแน่นอนมีแต่
บ้านเราไม่เคยมีเนาะ นี่จูนนี่นี่
มีแต่สายพันธุ์
มีแต่
ส้มให้เราเลย
สุรินทร์
เขาเรียกกล้วยอะไรอะภาษาไทยเขาเรียกกล้วยอะไรกล้วยบ้านเรานะคะมันจะเป็นกล้วยโบราณ
กล้วยน้ำว้า
ภาษาสวยเราจะเรียกว่าเปลียดเนาะนะคะเปลียดเนาะแต่ภาษาไทยแม่ควานไม่รู้เลยว่ามัน
กล้วยส้ม
ว่าเนื้อเนี่ย
มันคือ
น้ำว้าบน
พันธุ์อะไรเรียกอันนี้น้ำว้า
บ้านเรา
น้ำว้าภูพาน
บ้านเรามันมีพันธุ์น้ำว้าแล้วกล้วยส้ม
บ้านเรามันมีพันธุ์กล้วยน้ำว้าแต่มันเป็นกล้วยน้ำว้าธรรมดา
อืม
นะคะแบบพันธุ์ธรรมดาแบบ
แบบชาวบ้านพื้น
ไม่ใช่แบบ
แต่ก่อน
มะลิอองหรือว่าพันธุ์ปากช่องห้าศูนย์แบบที่คุณแม่เอฟ
จับมันจะวิ่ง
ซีสั่งมาให้ปลูกนะคะหรือว่าพันธุ์ภูพานเนาะ
เลือดส้มน้องกิน มันขึ้น
เป็นพันธุ์พื้นเมืองบ้านๆดั้งเดิมนะคะ ที่อ่าเครือเล็กๆนะคะ
ส้มใหญ่ส้มเลยส้ม
ก็
อาจจะแถวในที่
มาขยายพันธุ์ก็ต้องรีบปลูกเลยนะคะ
มาจากระบบที่
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะตายเนาะนะคะ
มันเหี่ยว
มันจะเหี่ยว
ลองยวก
โอ้มันเหี่ยวเอออู้หมอ
นี่ปะเนี่ยหนึ่งลิง จับปะเนี่ยพี่เตือนเลยนี่
ว่าตอนนี้กี่เฮ้ยน้อยเนี่ยมันคือส้มนี่เจ้าบนใจเลย
มันสิบต้นไหน
น้อยดอกพี่เอ้ย
หนึ่งสองสามสี่
เที่ยวนอนส้มนี่เออ
ดิ่งบ่ตัวไอ้บัดทึก
มันสิบต้น
สมัยก็ได้ลาคีไก่ซอกที่พวกไอเออ
ไอ้
ต่อไอ้หนึ่งจูอันนี้
เราก็จะขยายไว้ที่บ้านก่อนนะคะ
สอง
ดิน
แล้วถ้ามันมีพันธุ์เยอะยังไงเราก็
แม่เอฟซีมาดิ่งขันจุอ่อน
ความดิน
จะเอา
ไว้บนในอ่อนเลยนั่ง
ออกไปปลูก ให้บืนบาสายพันธุ์โด
ตี
แล้วแต่จำแม่มูนองจอกก็ตี
แล้วมันเจ้าหมอกิน ส้มหมอ
ฮะ
กระเปียดหมอบนดิน
นี่เอาพดไอ้เจ้าพันธุ์มะลิอองน่ะ ปากช่องห้าศูนย์
เนาะ
ไอ้ก็บาสายพันธุ์ที่เราจูนอยู่ยงแต่ว่าไอ้บะเมน ไอ้บิเมนแบบแน่เนาะอะไรก็ไหลจูเนาะเออเนาะอะไรก็ไหลจูแล้ว
โอ้ ของกี่หัวมันนี่อ้อเฮ้ยไม่เฉลยไม่น้อยกระเตะกันเฉลยนี่อ้อเลย
โอ้เตะบอลเนี่ยซ้ำเลย
ดินสวยนะคะ ดินตรงนี้ เพราะว่ามันมี
ดิน ปุ๋ยได้เนาะ
ไส้เดือนมีปุ๋ย
เดี๋ยวจะปลูกสักสองต้นก่อนสามต้นสองต้นแหละ
นะคะ เป็นดินที่สวยตรงนี้เราปลูกอ้อยนะคะแต่ก่อน
ดูว่าใครจะปลูกสวยกว่ากัน
ปลูกหมดเลย
เราปลูกอ้อยให้ช้าง
แต่ไอ้โกราเตเต
<laughs> แต่มันหลายตอแล้วนะคะมันก็เลย
จอกมาบุหันเลยเลย ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะแบ่งกันปลูกนะคะ ว่าใครจะปลูกลูกดก หรือใครจะปลูกแล้วตาย หรือใครจะปลูกแล้วได้เครือสองเครือ
มันอยู่ที่ธาตุคนนะครับบางคนธาตุไฟนี่ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นครับ
อืม
จะแบ่งกันปลูกนะคะ
อืมธาตุไม้ธาตุน้ำนี่ปลูกอะไรก็ขึ้น
คนละต้นสองต้นเพื่อดูว่าของใครจะสวย
ก็ว่าจังสั้น ก็ตามเพิ่นแล้วว่า โอเคเลยเปียเลย
มินโดลพุทโบนี่หน่อยเนาะ
เนาะ
สำเนียงให้พอดี
นางก็จะออนทูก็เคลียร์ด้วยกันก็เคลียร์เลยจอด
ตอนนี้ความต้นนะคะ ลงไปก่อน เพื่อก็เคลียร์ฮะ
ต้องครึ่งอันนี้สแลมบะกัวอึมช่วย
เออ
ตัดสแลม
ต้องขึงสแลน
เออนี่คืออาจารย์
ไอ้สแลมจ้าลักก็ไอ้สแลมครึ่งเลยช่วยจานนี่นะ
เอาไม้มาเสียบ
แต่ก่อนตรงนี้ไม่ใช่ป่ากล้วยนะคะ ไม่ใช่แบบสวนกล้วยนะคะ คุณแม่ เอฟ ซี นี่
เป็นคอกวัว
เป็น เป็น เป็นสวนหม่อนคุณยายธรรมดานี่แหละ แต่ทีเนี้ยคุณยายอ่ะ ย้ายต้นกล้วยจากข้างหลังบ้านของพี่ชายค่ะ ขึ้นมาปลูกตรงนี้ ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นสวนกล้วยเลย แต่ว่ามันเป็นกล้วยธรรมดานะคะ มันไม่ใช่กล้วยน้ำว้า มันเป็นกล้วยเปรี้ยว กล้วยส้มนะคะ บ้านเราธรรมดานี่แหละนะคะ ก็ พอมีให้ช้างได้ทานบ้าง แต่ว่ามันไม่เยอะนะคะ แต่ก็พยายามขยายออกไปเรื่อยๆนะคะ ดินตรงนี้ชุ่มชื้นเนาะนะคะ ก็ ขอให้เรานะคะได้ผลผลิตจากกล้วยนะคะ ให้ช้างได้เยอะๆนะคะ ควานต้นปลูกสองต้นพอแล้วนะคะ
อันนี้เราเพาะแบบไอเยื่อไอเฉพาะ
<laughs> แบ่งให้คนอื่นปลูกด้วย แล้วก็จะได้ดูแลนะคะ เดี๋ยวเรา จะหาไม้นะคะ
ใครจะปลูกก็ปลูก
มาล้อม มาล้อมรอบเนาะ อย่าให้ไก่มันเขี่ย นะคะ ควานต้นลงแล้วนะคะ ตอนนี้ลงแล้ว ดินตรงนี้ไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะคะ ไม่ต้องใส่อะไรเลย เพราะว่าดินมันสวย แล้วก็มีปุ๋ย
คนละสามต้นสามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้าอ่ะ
ในตัวอยู่แล้วนะคะ
คนละสามต้น ลองดูเอาตรงที่
เดี๋ยวแม่ควานก็จะปลูกเหมือนกันนะคะ ว่าใครจะปลูกลูกดก คุณแม่ เอฟ ซี บอกว่าแจ้งมาว่า หก เดือนนะคะ ออกเครือเลย นะคะ ได้ผลผลิตเลย ใช้เวลาแค่ หก เดือนนะคะ สายพันธุ์นี้
หกเดือนเจอกัน
หก เดือนเจอกันนะคะ เดี๋ยวเรามาไลฟ์ดู เอ่อ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปให้ชมเรื่อยๆว่า เป็นอย่างไรเนาะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ว่าเป็นอย่างไร พอดีมีน้ำลดด้วยนะคะ ก็คือสายยางนะคะ ก็เลือกปลูกตรงนี้เพราะว่าสายยางเนาะ นะคะ แล้วก็ดูแลง่าย เพราะว่าอยู่ อยู่ที่บ้านนะคะ เดี๋ยว เรา ขยายพันธุ์ได้เราค่อยเอาไปปลูกที่นา ส่วนที่นานั้นนะคะ ควานต้นได้เอาไป ไปปลูกอยู่ อยู่อีกสายพันธุ์แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็พี่ชายปลูกในบ้านด้วยนะคะ แต่มันจะเป็นเหมือนกันหมดเลยนะคะ เพราะว่าเขาตัดยอดนะคะ มันไม่ได้มาแบบนี้นะคะ เขาตัดยอด มันเป็น หน่อกล้วยเล็กนะคะ แล้วเขาตัดยอดทิ้งนะคะ ก็ต้องรอหน่อใหม่นะคะ แตกออกมานะคะ ตอนนี้ดินยังชุ่มชื้นอยู่นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ คุณแม่ เอฟ ซี เดี๋ยวเราขออนุญาตปลูกต้นกล้วยก่อนนะคะ ตอนนี้ให้พ่อควานนะคะ เอ่อ ปลูกไปก่อนสามต้นนะคะ เดี๋ยวพี่ชายกับแม่ควานจะช่วยกันปลูกอีกนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเอ่อแบ่งกันปลูกนะคะ จะได้ดูว่าทาสของใครนะคะ ปลูกอะไรได้ทาน ปลูกอะไรไม่ได้ทานเนาะนะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็เอ่อ เอ่อขอบคุณนะคะ หน่อกล้วยต้นกล้วยนะคะ จาก คุณแม่ใหม่ด้วยนะคะ ที่ท่านให้ความสำคัญกับชีวิตน้องช้างนะคะ ทั้งสองเชือกในทุกๆด้านในทุกๆอย่างนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ วางแผนอนาคตให้หลายๆอย่าง ทั้งต้นกล้วยอาหารหญ้าอ้อยนะคะ ทุกอย่างเลยเป็นพันธุ์มาให้เราปลูกเราเป็นคนลงแรงนะคะ
เป็นแบบลองเอง
ท่านนะคะเป็นกำลังหนุน ซัพพอร์ตในเรื่องของอาหารอยู่ข้างหลังเนาะหลายๆอย่าง ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตปลูกก่อนนะคะ แม่ควานขออนุญาตปลูกก่อนนะคะ